สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาริ้วรอยบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยบนหน้าผากนะคะ ริ้วรอยร่องแก้มหรือว่าริ้วรอยเล็กๆ รอบดวงตาไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วค่ะ วันนี้แอฟมีตัวช่วยนี่เลยค่ะ Dr.Jill Advanced Cream ครีมงานวิจัยของแอฟค่ะ บอกได้เลยนะคะว่าแอฟมั่นใจด้วยผลลัพธ์ที่แอฟสัมผัสได้ด้วยตัวเองค่ะ เพียงคืนแรกนะคะแอฟก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าใช้แล้วเนี่ยผิวนุ่มชุ่มชื้นขึ้นทันทีค่ะ 7 วันนะคะ ผิวเริ่มกระจ่างใสขึ้น หลังจากนั้นนะคะ 14 วันค่ะ ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูจางลง และเมื่อใช้ต่อเนื่อง 28 วันนะคะ ริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็ดูลดเลือนลงค่ะ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่แอฟสัมผัสได้เลยนะคะ แอฟเลยมั่นใจมากๆค่ะว่าครีมตัวนี้เนี่ยนะคะจะสามารถทำให้แอฟนะคะ แล้วก็ผู้ใช้จริงทุกๆคนเนี่ยนะพึงพอใจกับผลลัพธ์อย่างแน่นอนค่ะ แอฟใช้เองจริงนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนตั้งแต่กระปุกแรกเลย วันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันค่ะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้นะคะ 1 กระปุกปกติเนี่ย 2,000 กว่าบาทเลยนะคะ วันนี้พิเศษสุดค่ะ เหลือเพียง 990 บาทเท่านั้นค่ะ แต่แอฟแนะนำนะคะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนที่สุดนะคะ อยากให้ใช้ต่อเนื่องรับไปเลยค่ะ 2 กระปุกนะคะ อยู่ที่ 1,800 บาทค่ะ ก็ตกเหลือกระปุกละแค่ 900 บาทเท่านั้นเองนะคะ รีบเลยค่ะ รีบสั่งซื้อนะคะ โดยการทักแชทสั่งซื้อเข้ามานะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ